ความทำงานที่ที่ได้ความทำงานอยู่ตรงนั้นที่จะได้ปล่อย
สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่บ้านโนนเต็งนะครับผมอำเภอคงนะครับ ชุดนี้เป็นชุดไฮบริดออฟกริดสามกิโลวัตต์สี่สิบแปดโวลต์นะครับผมแบตลิเธียมหนึ่งร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์ของ แอล วี TOPCon นะครับผม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือปล่อยให้น้ำมันหายก่อน
เป็นลิเธียมประกอบโรงงานเลยนะครับ
ปล่อยเนาะ
เกรด A นะครับผมลิเธียมแท้แน่นอนครับผมตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้ประกอบนะครับ อันนี้งานเสร็จแล้วครับวันนี้จะส่งงาน วันนี้ใช้อุปกรณ์ก็มีตู้เย็นได้เลยครับสบายเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ กระแสไฟชุดนี้ใช้แผงหกแผงนะครับ mono half cell สี่ร้อยสิบห้า วัตต์ อ่า เกรด A นะครับ tier one mono แผงชุดนี้เรารับประกัน ยี่สิบ ปีนะครับ ไฟออก ครับแผ่นแท้แน่นอนนะครับผม
วายของฉันกินเปรี้ยวหมดแล้ว
นะครับ นี้เราเดินสายไฟให้ลูกค้านะครับ ผมเดินให้เรียบร้อยนะครับ เดินไฟให้ปกติเราเดินสามจุดนะครับ แต่ว่าลูกค้าให้เราเดินเยอะเกิน วันนี้เราเดินให้ ให้เยอะนะครับห้าจุดหกจุดเลยครับ ครับ
แก้ของแก้ของน้ำไปมันจะไม่รั่ว
จ้ะต้องแก้ของน้ำจ้ะแต่ว่ายังบ่มีเวลาจ้ะ
วันนี้เราเดินไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ไปก่อน นี่มาแก้ของน้ำไหนมาหรอ
นะครับ เดินไฟนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ไฟ มีนะครับเดินไฟ ร้อยท่อให้เรียบร้อยนะมีแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับ ลงกาว เอ ซี ดี ซี ลงให้เรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยนะครับผม นะครับ ตัว แผงเราจะอยู่บนหลังคานะครับ เซตบน บนหลังคาโครงสร้างดีเลยนะครับ เราทำองศารับองศาให้ให้ลูกค้าได้เลย ครับตัวแผงนะครับ ตัวอยู่ข้างบนนะ จะถ่ายยากหน่อยครับอยู่บนหลังคา เป็นแผง mono half cell นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์